เห็นไหมครับน่านเห็นไหมครับ โอ้รากสวยเลย นี่ครับ งอก
เดี๋ยวเราก็มาเตรียมภาชนะนะครับ นี่ขวดใส่น้ำเลย ครับผม อันนี้มาดูต้นผักแพวของเราครับ ต้นพันธุ์ผักแพวของเราครับ งามๆเลยครับ อันนี้เราก็จะมาเอายอดผักแพวครับ นี่เราก็จะใช้มือเด็ดเลยนะครับ โป๊ะ โป๊ะ นี่ก็จะเอาไปประมาณนี้แหละครับ ยอดงามๆ ยอดสวยๆ กิ่งไหนสวยๆ กิ่งไหนงามๆ เราก็จะเอาไปทำพันธุ์ครับ นี่ครับ เห็นไหม โอเคครับ นี่คือพันธุ์ของเราครับ เราจะไป ชำน้ำครับ ได้แล้ว เห็นไหมครับ สวยๆงามๆเลย นี่ หอม เด็ดไปหอมไปครับ โอเคครับผม นี่แล้วเราก็มาเตรียมภาชนะนะครับ นี่ขวดใส่น้ำเลย นี่ก็คือขวดใส่น้ำ ขวดใส่น้ำของเรา ที่เรากินแล้วนี่ครับ เอาน้ำใส่ ประมาณ สองสาม ข้อมือ แล้วก็ตัดขวดแบบนี้แหละครับ ขวดของเราก็นี่ครับ ขวดน้ำเปล่าครับ ขวดน้ำเปล่าที่เรากินแล้วเหลือใช้นี่นะครับ เห็นไหมน้ำก็ใส่ประมาณหนึ่ง สามข้อมือครับ สามข้อมือ นี่ครับ ขวดเราก็ตัดประมาณนี้ครับ ตัดครึ่งแล้วก็เอาสุบไปประมาณนั้น นี่ครับ กิ่งพันธุ์ของเรา กิ่งของพันธุ์ กิ่งพันธุ์ของเราก็ที่เลือกมาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดใบออกครับ นี่ครับ เดี๋ยวมือใช้มือเลยครับ แบบบ้านๆครับ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายครับ ปลูกชำแบบบ้านๆครับ นี่ครับ เด็ดใบออกให้หมดครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เหลือประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกข้อนี่แหละครับ อืม นี่ครับ นี่เข้ากับมามาคืบหนึ่งนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ อืม เราก็จะได้นี่ประมาณนี้ครับ เราก็เหลือใบไว้สักหน่อยครับ นี่ครับ ใบ ใบ ใบสองใบหรือว่าครึ่งใบ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ ทำไปเพลินไปครับ ครับ เราว่างๆเราก็นั่งทำไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบเนี่ยครับ กิ่งที่สามเราก็เสร็จไปแล้วครับ นี่ครับ ทำแบบบ้านๆครับ เพาะชำแบบบ้านๆ เอาไปชำน้ำครับ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆเพลินไปครับ เวลาว่างๆนะครับ กิ่งที่สี่กิ่งที่ห้ากิ่งที่หกที่กิ่งที่เราเตรียมไว้ก็เสร็จแล้วครับ ครับเสร็จแล้วครับเราก็แช่น้ำเลยครับนี่ก็แช่น้ำประมาณนี้ครับแช่น้ำเปล่านี่แหละครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับน้ำ วัสดุที่เรานำมาใช้นี่จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับต่อไปเราก็จะเอาไปเก็บไว้ที่แดดลำไรครับนี่ครับอย่าให้โดนแดดนะครับอย่าให้โดนแดดมากนี่ครับแดดลำไรเลยให้โดนแดดนิดหน่อยครับของเราจะไปใต้ต้นไม้ครับนี่แบบนี้เลยครับ
ครับผมผ่านมาได้ สามสี่ วันครับมาดูกันครับ พัฒนาการของ ผักแพวจะเป็นไงครับที่เราชำน้ำไว้ครับ นี่ครับ ก็ มีรากออกมาหน่อยๆครับเห็นไหมครับน่านเห็นไหมครับ โอ้รากสวยเลย นอนรากแน่นๆครับเดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูครับ อืมรากมาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับแค่ สามสี่ วันนะครับแต่ประมาณ สามสี่ วันเราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำทีครับไม่งั้นน้ำจะเน่าครับผมเปลี่ยนไปแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนทุก สามสี่ วันครับเดี๋ยวมาดูกันเยอะๆครับจะเป็นยังไง นี่ครับ งอกทุก งอกทุก ข้อครับงอกทุกต้นครับ รากงอกทุกต้นครับได้ผลครับชำน้ำ ชำน้ำเปล่าครับโอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับอีกสักอาทิตย์ อีก สามสี่ วันให้ครบ สัก หนึ่งอาทิตย์นะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารอดูกันตอนต่อไปครับ อีกสักอาทิตย์อีกสัก สี่ห้า วันหรือ สักหน่อยครับก็น่าจะลงดินได้แล้วครับใบก็จะเฉาๆหน่อยครับ แนะนำให้ตัดออกให้หมดเลยนะครับตอนชำโอเคครับผม ผมว่าถ้าตัดครึ่งนี่น่าจะดีนะครับนี่ตัดออกตัดออกนะครับตอนชำ เหลือสักใบสองใบพอครับพอให้ไม่ไม่คายน้ำครับโอเคครับผม